ออกทริปไหมครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง By ครูโดมนะครับผม วันนี้จะพาไปชม ในเมืองจังหวัดยโสธรกันนะครับ เดี๋ยว ซ้าย นี่ก็จะเป็นบ้านท่านะครับ อากาศวันนี้ก็เหมือนฝนจะตกเลยนะครับ เดี๋ยวขวา แถวนี้ก็เป็นย่าน เมืองเก่าสองร้อยปีนะครับ ก็สังเกตดูจากบ้านนะครับ เขาก็จะอนุรักษ์ ครับผม นี่นะครับ เมืองเก่า อ่านี่ก็จะเป็นร้านตัดผมร้านประจำนะครับผมมนูนบาร์เบอร์ นี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลนายแพทย์หาญนะครับ โรงพยาบาลชื่อดัง โอ้ถนนโล่งพอดี ไปเลย นี่ก็จะเป็น ตลาดนะครับ ตลาดเก่า โอ้ อี อาร์ เอ็น เราก็จะตรงไปนะครับ ไปเลย นี่ก็จะเป็นทางเข้าไปนานาพันธ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดใหม่นะครับ ก็มีตอนเช้า ออกมาเลยครับผม ออกเลย ออกเลย ตรงนี้ก็เข้าไปนานาพันธ์นะครับ นานาพันธ์ ตอนนี้เราจะไปขนส่งนะครับผมขนส่ง จังหวัดยโสธร อ๋อร้านอาหารเยอะนะครับ ยโสเรา ตรงนี้ก็จะเป็นบิ๊กแคทนะครับ วังไทย ร้านขายของชำ ใจเย็นครับผม ครับ เลี้ยวซอยนี้นะครับ ตรงไปก็จะเป็นพรวิทยา ทางลัดนะครับ เลี้ยวซ้ายแบบนักแข่ง จังหวะนี้จังหวะนี้ โอ้โดน เลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งที ถึงแล้วครับผม ขนส่ง จังหวัด ยโสธร อยู่ไหนหนอทีนี้ ช่วงเวลาขับรถวนนะครับ ถึงหรือยังถึงหรือยัง นั่นไงนั่นไง เจอแล้ว โอ้